สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสู่เกม Zenless Zone Zero นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาละ3 2 1ไปเริ่มกันเลย rank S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  ไม่ได้ โอ้ได้ rank A มาหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัว rank A จะได้เป็นอะไรนะครับ จะได้เป็นอาวุธหรือว่าจะได้เป็นคนนะ ก็เป็นอาวุธนะครับ เป็นหมูนะ โอเคงั้นก็ข้ามไปได้เลย โอเค ต่อไป ลุยกันเลย ได้ rank A มา2นะครับ นี้กับตรงนี้นะครับ จะได้เป็นอะไร อ๋ออาวุธ ผมน่าจะเป็นของลุงหมีเบนนะครับ แต่ผมยังไม่มีตัวเบนเลยนะ ชิ้นที่สองคือ อะไร อาวุธของแอสตันเหรอจำชื่อไม่ได้ ตัวที่ใช้สว่านสรุปก็คือ ไม่ได้ตัวอีกแล้วนะครับ มาอีกรอบลุย เกลือจัดๆเลยนะครับได้เอมาแค่ตัวเดียวเอง ถ้าเกิดเสียงเกมมันดังเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาวุธของตัวไหนอีกเนี่ย เอ๊ะหรือว่าตู้นี้มันเป็นตู้อาวุธกันนะ แต่ผมจำได้ว่ามันเป็นตู้ตัวละครด้วยนี่นะ มาลุยกันต่อ เฮ้ย rank S เฮ้ย ตัวอะไรอะ คิดจะเป็นตัวอะไรครับคุณผู้ชม
เกิดอะไรขึ้นไอ้ชาย
เขาได้แรง S แล้วตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่รู้ตัวไหน
อ้าวจริงดิขอดูด้วยขอดูด้วย ตัวไหน สุ่มตู้ไหนอะ
ตู้มาละ
เบนพิกเกอร์
โอ้เบนดิเกอร์ แรง A ตัวแรกของเราในวันนี้นะครับ แม่เท่จริงๆ
ลุ้นแทนเนี่ยโอ้ขอนั่งข้างๆหน่อยขอเป็นเด็กกอบอกวันหนึ่ง <laughs> ตัวดีมากๆสุดท้ายเนโคมาตะ
ในโคมาตะ
สุ่มตู้ไหนอะตู้ทำดาวอะ
ตู้ธรรมดา ยังเหลืออีกนิดหน่อยก็ไปลุยกันเลย
10 ครั้ง มันจะไม่ออกทองแล้วแหละเพราะว่าเพิ่งแบบ ออกไปเมื่อกี้
อยากรู้ว่าจะได้ตัวอะไรไง
หรือว่าจะออกโคไลด้าถ้าออกโคไลด้านี่ <laughs> พร้อมเลยนะ
ใช่ โถไม่ได้โคไลด้า
นี่โคมาตะนี่คือไม่ใช่แนวมันไม่มีทีมบิว
ไม่มีเลย แต่มีอยู่ตัวที่เป็นบ้านเดียวกันอยู่นะ
อันนี้ไง
คราวนี้จะได้ตัวอะไร แรงเอ
แรงบี และเอที่ได้ก็คือ W Engine ไม่ได้ตัวเลย
ไม่ได้ตัวอีกแล้ว งั้น อีกรอบสุดท้ายละ
รอบสุดท้าย
แรง S แรง S แรง A 3ตัวโอ้โห
ถ้าแรง A มันจะมีถ้าแรง S มันจะมีประกายสีทอง
รู้แล้วแต่หมายถึงนี่คือแรง A มาพร้อมกัน3ตัวครั้งแรกของเขาเลย นี่เขาดวงเกลือขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
น่าจะใช่ นั่นไง W Engine มาแล้ว
WNG นี่ของใครกันเนี่ย
ตัวนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เขาก็จะ
เอ้ยแต่น่ารัก น่ารักอยู่นะ
น่ารักเหรอ
เขาชอบผมสีทองอ่ะเข้าใจได้ไหม เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมสีไอเนี่ย
ครบแล้ว
อ๋อครบแล้ว
W Engine 2
แม่เศร้าใจจริงๆ แล้วก็เนื่องจากวันนี้นะครับ
ตู้หลาม
เรามีตู้สุ่มอันนี้น้อยเกินไปนะคิดว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปงั้นมาต่อกันด้วยตู้น้องหลามเลยนะครับงั้นไปลุยกันเลย
ดูดิจะหลุดเลทไหมเนี่ย
ที่จะออกมาก็คือ
ก็สุ่มได้40 ครั้ง
อะไร
A สองตัว
A สองตัว
ดูดิจะหลุดเลทตัว A ไหม นั่นไงหลุดเลทเลย
ไอเลดเลย
<laughs> ขนาด A ยังหลุดเลท
ขนาด A ยังหลุดอะ อะไรเนี่ย
ถ้า A หลุดเลทอีกตัวหนึ่งนี่โคตรสุดเลยนะ
ตัวที่สอง
แบบ ถ้า A หลุดเลทอีกตัวนึงแบบ เจ๋งมาก เอ้ยไม่หลุดไม่หลุด
โอเคไม่หลุด ก็คงไม่ต้องลุ้นอะไรละ โอเค งั้นก็ไปลุยกันอีกรอบ
สุ่ม
ลุยกันให้ฟรีหมดกันไปเลยวันนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ ได้เอกี่ตัว
ตัวเดียวสองตัว
หนึ่งสองตัวสองตัว ไหนดูซิ ตัวไหน แม่ แค่เล็บด้วยความตื่นเต้น
อย่าเล็บชีก W Engine อีกแล้ว
กล้อง
W Engine ยังมาเพื่อหลุดเลทได้อะก่อนที่มันแบบ ID W Engine จริง
W Engine นี่เยอะเกินไปละ
ๆแอนตัน
แอนตัน
แอนตัน C1 เรียบร้อย
เหลืออีก
สองรอบ
สอง สองรอบรอบเดียว
ก็ลองกดสองรอบเลยเชื่อเขาดิ กดได้
โอเค มาลุยกันอีก
น่าจะได้นะ ไม่งั้นก็ขาดอีก60แค่60เพชรอะ เดี๋ยวไปฟาร์มแล้วมาสุ่มเพิ่ม A หนึ่งตัว
A สองตัว
ถ้า A สองตัวเหรอ
A ตัวเดียว A
ถ้าอยากให้ดีต้องได้ไอ้นี่ ตัวอะไรนะ
สองคู่
เออใช่โซคาคุ ดูดิจะได้โซคาคุไหม เขาแอนตันมาแน่ๆไม่เอสักทีใช่ไหม นั่นไงแอนตันจะ
เอต้นยิงด้วยอะไรเนี่
อยากบอกแล้วแอนตัน
ย
C2
อะไรเนี่ย
ขาดอีก60เพชร ขาดอีก52เพชร
ขาดอีก52น้อยนี่ขาดอีกอันเนี่ย
เอ้ยนึกออกแล้วก่อนก็ไป เอ้ยที่ร้านนี้นะก่อนก็ซื้อแบบห้าอะไรเลยฟบ อันนี้ด้วย ฟิล์ม ฟิล์มเทาก็ซื้อได้นะ
เอาได้เหรอเว็บ้
ได
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
อันเนี้ย แล้วก็สัญญาณเลือนลางอ๋อได้เหรอ
ไปที่นี้ ได้
เงียบ
ปุ๊บห้า ก็แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามา reset ใหม่ ยังก่อนยังซื้อได้อีกก่อนยังซื้อได้อีกนะ ถ้าที่เขารู้อ่ะมัน อันนี้ไง
เนี่ยให้รู้เนี่ย
ใช่ แต่เขาแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้ดีกว่า เรียบร้อย ทีนี้ก็
มา ต่อตู้น้องหลามกันเลยครับ
สุ่ มได้อีก10ครั้งบอกแล้ว
ไม่ได้ตัว S เลยเหรอน้องหลามมา ไม่มา มีแค่ S ไม่มีเลย มันต้องออกสักตัวนึงดีคลิปสุ่มอะ
มันออกมาแล้วไงตัวหนึ่งในโคมาตะไง
เออนี่โคมาตะ
An honored guest just arrived.
โอ้โหรุ่นเลดตัวเอสุดยอด
ขนาดตัวเองหลุดได้
นี่ไงโซคาคุ
โซคาคุ
Kaku reporting in. A pleasure to meet you.
ได้มาแล้วน้องโซคาคุที่ไว้ขโมยน้องหลาม
หลังจากที่ผมนั้นไปทำการหาเพชรมาอย่างยากลำบาก
ยังเหรอตรงไหน
ภายในเวลาอันรวดเร็วเอาละมาสุ่มน้องหลามกันต้องออกแล้วไหม ต้องออกเถอะออกเถอะขอร้องละ
ตึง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  ตึงไม่ออก
ไม่ออก
<laughs> เกลือ
เกลือแถบเกลือเน้นๆด้วยเปิดฟาร์มเลยดีไหมเนี่ย
เน้นเน้น เน้น เอได้สองตัว
จะได้ตัวอะไรจะได้ตัวอะไร โอ้โหผ้านี้ครบแล้วนะเนี่ย เธอคนนี้น่าจะเป็นแก๊งหมูป่าซิ่งที่บอกหรือเปล่า เออใช่น่าจะแก๊งเดียวกัน กับที่ได้มาคราวที่แล้วนะครับ เฮ้ย อีกตัวจะเป็นอะไร อีกตัวหนึ่ง แอนตัน น้อยแน่นาย ไม่ได้ น้อยแน่ นิดเดียวเท่านั้น เบนโนไว้ตัวที่สอง
ส่วน
แอมบี้
แอมบี้เอามาให้
โอเค งั้นเดี๋ยวเขาข้างหน้าเขาจะจัดทีมตามที่พี่กันบอกแล้วกัน แต่คราวนี้เนี่ยอึ๊บเอ้ย
Standing by.
เดี๋ยวนี้แดดตีไม่ค่อยติด
I've got plenty of bullets. You gotta dig deeper. Starlight never dies. Watch out! Ooh, almost. Come on.
คือเขาใช้บิลลี่เป็นตัวหลักมาตลอดอะ ได้แล้ว เริ่มเลย ปาบไป
สุ่มให้ได้เยอะที่สุดภายใน1 วัน
สุ่มให้ได้เยอะที่สุดอะตอนนี้ ไม่ได้เลยอะได้เอมาสองเกลือจัดจัด เค็มปิ๊บปีเลยให้ตายเถอะ
ได้เอมาตัวหนึ่งก็ดีนะ
ขอเป็น ขอลุงเบนขอลุงเบนแล้วกัน แล้วต้องการเนี่ยขอเป็น
Ready for duty.
แอมบี้
Anytime.
โอเคงั้นใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก stun ต่อไป
Can someone
คอริน
really?
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมยอด
จัดทีมเหมือนเดิม
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย